เนี่ยคลิปที่เห็นอยู่เนี่ย
พี่น้องย่างปลากินวันหยุดครับ ทั้งย่างปลาทั้ง
ตำ
จีเห็ดเฟี้ยงครับ
เพียงข้าวเหนียว
ย่างกุ้ง กุก
ไปยัดเข้าไป
จากอุดรครับนี่กุกมาสั่งตรงมาจากอุดรเลย
นี่ซุปเห็ดเฟียงกีเสียบหมัด ข้าวเหนียว
ปลาตัวนี้เมียงปลาครับเมื่อนี้เมียงปลา
ตำเจียว ใส่ตัวคลิปหนึ่ง กินเข้าว่าเขา โอ้ยไหมบ่ได้วะ
นี่มันกาบินความ
มันเป็นหยังมันไหมแต่เกล็ดซื่อๆดอก เนื้อมันเหลืองอุ้ยอุ้ย เนื้อมันเหลืองอยู่
ไฟแห้งกาบินความ
ไหมคนสุกก็ว่า ใช้ได้แล้ว นี่ไหมคนสุกก็บ่แซ่บ หมาอยากปล่อยบ่ได้ปล่อยหมา แล้วเฮ็ดเพียงไงไปแล้วนะ ดีแล้วนะ ตำแจ่วเห็ดเฟียง แซ่บแซ่บมัน กับตายายสองคน
แล้วทำไม
สวัสดีพี่น้องมากินข้าววันหยุดน้ำกันครับมื้อนี้ได้ยังกิน
ลูกไม่กิน
ถ้าได้78กิน
ครับ
78 ย่างเขา8เดือน
ปลาเผาตัวใหญ่ๆครับนี่
ถือว่าร่างกายสมบูรณ์นะ
มา ตามมาเลย ย่างกุ้งครับกุ้งย่าง
ส้มต
เกรียมๆจังหน่อย ตำบักหุ่งครับเนี่ยตำบักหุ่ง ขนมจีนก็ปุ้น โอ้ยจานใหญ่ๆครับกินเมียงปลาเผามาเนี่ย แจ่วเห็ดเฟี้ยงพี่น้องอยู่ไต้หวันก็มีกินอยู่เด้อเนี่ย กล้วยหมู
ำก็เหมือนถ้วยน้อยแต่
หมูดิบ ออเจาะ
กล้วยหมูถ้วยน้อยแต่
มา โอ้หลายใหญ่ห้างพี่น้องมาเสียบน้ำก่อนเลย
ไม่มีที่วางเหรอ
โอ้
还有电视。
ผักอยู่ไก่ยังน้อยเด้อเนี่ย ยืดใส่ผักกัน คำเรียกแหกมัน
กินกินกิน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้อยู่ข้างหลังน่ะหมดก่อนเด้อ
ยันได้ไปกินหมดก่อน
ช้าช้าไม่เหลือเลย
ปลาตัวใหญ่
โอ้ไม่กินหมดนะถ้าเยอะขนาดนั้นนะ
โอ้ย
ช้าไม่เหลือเลยมีแต่คนกินจุเลย
จับไปได้เส้นลอตเตอรี่ของหน่อยหน่อยวะ
ได้กินเสี้ยนตอนนะได้กินปลาตอน
แกถูกไหม
ฮะ
ใหญ่กินหอดอีพ่ออีแม่อยู่บ้านเด้อเพิ่นได้ยังกินเนาะ
ไม่เอาเลยนะ
แกไม่ได้ส่งมาให้เราไม่ดู
คำใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
一口就塞到嘴巴。
กินมันมันก็ได้ละ
อืม
ย่างสุกจนเปลือกแกะไม่ออกเลย
เอามาลวกลวกก็โอเคแล้ว มันยัง
อยากย่างกินครับ
คำใหญ่ๆตาสวดเลยแซ่บขนาดพี่น้อง
ใส่ให้หมดด้วยใส่ให้หมดทีเดียว
โดนๆกินเท่นึง
เอาไว้ไปทั้งแม่ ยืดเดี๋ยวมันโอ๊ย
อันนี้
ห่อให้มัน
มันว่าอะไรเนี่ย
เออ
น้ำพริกเห็ดฟาง
ไม่
วิ่งบอก
บอยลบบอกว่า
ข้าวเหนียวก็มี
ใส่เนี่ยว่าใส่ทีละนิดทีละนิดให้หมดทีเดียว
คุยคนเห็ดเฟืองกันนะเป็นเด้
บอกไปเจ๊บ้างเนี่ย
อ้าวกู
ผู้เฒ่าเขาก็กินเขียนว่าลูกหลานสืบต่อไปเนาะกินตำ
自己动手啊，
ยัง
会不会用？我再用，帮你用一次，下一个自己用。
เป็นยังเล่าเป็นยังเนาะ เป่าเป่าเลย
你干嘛？
เอาเสื้อ
你在笑什么东西？
我在笑他，
我笑干嘛？那包给你吃人笑。
我就拿一个嘴巴是吃一个吃一个就好了，不是一样吗？
啊，不好吃。
他还没照相跟你说，哦，我包给他看看吃是什么样的好处。
คำตาเรียกว่าคำนี้
เอา
我刚刚就吃过了，你还给我吃？
ซื้อเกียนจ้ะค่ะ
嗯，
呃，
走过去一点，
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
不用啊。
走过去，走过去。
ขยับ
哦，
嗯，
我叫你说不要这样，可恶！
那个不，那个，
ตำหุงไปแล้ว
嗯，好看就记得。
โอ้โหเอากิน
เขาแต่ว่าเขาจะโอ้หนาวว่ะมันเป็นอะไรวะ หรือว่ากินเหล้าเกิน
ไม่ได้ถอนนะเด้
อ๋อเกินเลยไงหนาว
มากับกระหล่ำจะค่ำกันนะทีนี้ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง โอ้มาคำใหญ่เห็นเขาปางเด้หน่อยเนาะ
好辣！
好了，你要不要放那么多，放一点点的辣，你放太多很辣。อร่อยจนเลอะเลยเหรอ <laughs>
สุดยอดความอร่อย
老婆，你看它อร่อยด้วย
老公，加饭了。你加那么少给我干嘛？很辣嘞，那个咖啡都快被我喝完了。
我会这个加一东西啊，没有糯米要白饭，白饭要有啊，要不要？
ตำมุงเบี้ยวแซ่บ
มาให้กันกินก็
คุยเยอะนะมึงนี่
พอนั้นพอนี้อีกก็ว่า
อืมน้ำพริกเลยลงมาก่อน
แปะได้คุณรู้ไหมแปะได้
อ๋อ
จะนึ่งปลาก็ได้ย่างก็ได้เอาเมี่ยงอะนะ ต้องมีน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มถั่ว
不会辣吗？
是不怕辣，
那个嘴巴都辣辣了，我的一样的嘴巴都辣了。
喜欢吃，喜欢吃什么？
น้ำจิ้มไก่
爱吃嘛，那么辣要吃。
没有辣那不好吃东西吗？
กุ้งใหม่ๆต้องยุ่ง
เทั้งแซ่บเทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย
好像也当อร่อย
คันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
好吃好辣，辣是好吃。
ทำคาเวียร์
你不吃了，今天吃鱼那么少，平常不是喜欢吃烤鱼吗？
嗯，你看我也辣不过，我再拿这个辣。
ไม่กินไม่กินเดี๋ยวคนนั้นกินได้ ตัวเลยนะ
เจ้าก็เลยน้ำจิ้มมันหน่อย
ตัวอันยางละค่ำนี่ล่ะ มันอันตรงถวยนะ
เอาอินแล้วเหรอ เอาเยอะกว่านี้ก็ได้
อาปากใหญ่บ่ได้ กินยางละหน่อย
แล้วคุณดูยังที่บอกว่าสารคดีไอ้พวกนี้เขา โตโยต้าเขาเลียนแบบมาจากพวกนั้นน่ะ ยังไม่ดู
好冷哦，不会冷吗？
对啊，刚才我下来我很冷。